ก็กับบางสิ่งบางอย่างที่เวลาเราพูดในรายการด้วยอารมณ์อะไรเงี้ยแล้วก็เฮ้ยเราพูดแรงไปหรือเปล่า <laughs> พูดกับพี่เกดอย่างเงี้ยพูดกับแต่ละคนในรายการอะไรอุ้ยตายแล้ว
เออมันย้อนกลับมาใช่ไหม
เราเราพูดแรงไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็มีเก็บไปคิดบ้างแต่ก็ก็มีการคุยหลังจากนั้นว่าแค่สลับรายการนะพี่
แต่คนมองว่าแบบว่าเราไม่ไม่น่าเชื่อว่าเราจะมาใน
<laughs> ใช่
part นี้ได้อะไรเงี้ย
ใช่ก็ตอนตอนที่เอ่อติดต่อมาเราก็แบบ จะดีเหรอเราเราจะเราจะไหวหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มาตูมกับพี่พี่พิมพ์ก็บอกว่าเออแต่จริงๆมันก็เป็นสายงานของเรานะเราก็ทำอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็แค่เอาเอาความรู้นั้นนะมาใช้กับในรายการอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบ ก็ได้ลองดู <laughs> ใช่
พอมาเจอจริงๆแล้วพี่เดีย
หนักอยู่หนักอยู่
อยาก อยากอยากจะตะโกนอะไรออกมาไหม
หนักอยู่กรี๊ดทุกวัน
อ่ะ
พอถ่ายเสร็จแล้วก็แบบมันจะมีซีนที่จะต้องรอลุ้นว่าลูกค้าเลือกใครเนี่ยเป็น moment ที่แบบ ลุ้นมากแล้วก็พอหลังรู้เรื่องทุกอย่างก็เดินออกไปกรี๊ดข้างนอกทุกคนก็จะเห็นเดินกรี๊ดอยู่คนเดียวข้างนอกบ่อยครั้ง
แม้กระทั่งพี่เกดเองที่เป็นตัวแม่เองเขาก็ยังบอกว่าเดาอารมณ์พี่ลีเดียไม่ได้เลยว่า
บอกว่า
ว่ายังไง
แต่ละ อี พี ก็คือ
Poker face Poker face อย่า
อ่า
Poker face <laughs> ซ่อนไว้ซ่อนไว้ก็ก็ก็สนุกก็เป็นรายการที่สนุกแต่ก็มันมีหลายอารมณ์ก็จะเห็นอีกด้านหนึ่งของของมนุษย์แม่ที่ที่ปกติก็จะดูแบบไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่แต่ว่าเวลาต้องฟาดฟันก็
ก็คือซ่อนไว้เลย ต้องมาสู้อ่ะ
ก็ต้องสู้ก็อย่างที่บอกอะคืองูจงอางตะขาบแมงป่องนี่เป็นผึ้ง
แล้วเรา เป็น
ใครใคร
เออ
พึ่ง
มาตีรังผึ้งเมื่อไหร่ก็ผึ้งผึ้งลุมต่อยนะคะแต่ถ้าไม่มาตีเราก็อยู่เฉยๆไล่เราไปทั้งรังใช่
แต่เราก็ไปทั้งลังไง เราก็ไปทั้งลังไง
เออ
ใช่
อ่ะล่าสุด
พี่เดียค่ะ
ไปร่วม
วันเกิดมัมพลอย
วันเกิดมัม
เห็นอะไรบ้างคะ
เรา เราไม่ได้ไปอ่ะเราวันนั้นเราไม่ได้ไปเพราะว่าเนี้ยแหละถ่ายนี่แหละ
เอ้า
อ๋
<laughs> ถ่าย
เอาแล้ว
อ
เราไม่ได้ไปแต่พี่แมทไปแล้วก็แอลินไปแต่เราติดติดภารกิจถ่ายงานอยู
เอาพี่แมทไป
แต่พี่แมทบอกว่าอาหารหมาก็อาจจะอร่อยเหมือนกัน
่ เหรอ
เขากลับกลับมาเล่า
เออ
ใช่พี่แมทพูด
กลับมาเล่าอะไรให้ฟัง
เอ
พี่แมทบอก
ไหม
อ
มาบอกอะไร
พี่แมทบอกว่าเขาคือมาเห็นภาพต่างๆคือในสื่อ
อ่า
ใช่ใช่
คือหลังจากนั้นเพราะว่าพี่แมทกลับก่อน
อ๋อ
อ๋อ
ก็เลยไม่ได้ไม่ได้อยู่เห็นแบบ กับตากับ moment อะไร
โมเมนต์นั้น
ช่วงช่วงจังหวะนั้นอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อย่างนี้ ใช
เขาก็เลย่โบยให้มาถามเราเพราะว่าเราเป็นน่าจะสนิทกับพี่พลอย
ไม่เห็น
เราน่าจะเป็นเพื่อนชิดแชทกัน
มากกว่า
เรื่องนี้ยังไม่ได้ chit chat เลยค่ะ <laughs> อันนี้
ยังไม่ได้เอิ้นอายเอิ้นถามมาใช่ไหมคะ
อันนี้ต้องถามอันนี้ต้องต้องถามพี่พลอยเองแล้วกันว่าอะไรยังไงอะไรอย่างนี้แต่เราก็ยังไม่ได้อัปเดตเรื่องเรื่องวันเกิดจริงๆเราก็ต้องมีไปไปกินข้าวกันทุกปีอยู่แล้วแต่ปีนี้ด้วยทั้งเดือนนี้เราถ่าย
เออ อืม
The Social Warrior ก็เลยยังยังไม่มีโอกาสได้ไปแต่ว่าได้โทรไปอวยพรวันเกิดแต่ว่ายังไม่ได้แบบเจอกันอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เหมือนล่าสุดมีเพื่อนไปแซวเอารูปเราพี่แมทกับรูปพี่เดียไปแปะป้ายเป็นพรีเซนเตอร์
เพดิกี้อะค่ะ
ใช่พี่แมทพี่แมทโชว์หนูวันนั้น
ว่าพี่พี่
แต่พี่แมทไม่ยอมโชว์สื่อ
พี่แมทพูดมาไง
พี่แมทพูดมาว่า
ไอ้อะ
พี่แมทพูดแซวๆมาอะไรอย่างเงี้ย
ไอ้อะ
โดนเราโดนแซวเราโดนแซวยังไงจ๊ะ
มันก็มันก็เป็นการแซวที่แบบเพื่อนๆส่งกันมาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเรื่องจริงเป็นยังไงอะไรยังไงคือต้องไปถามพี่พลอยว่ามันเป็นอะไรยังไงแต่ว่าในฐานะน้องในฐานะเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าหน้าที่ของเราคือเรา
ใช่
support พี่เราเราอยากเห็นพี่เรามีความสุข
อืม
แค่นั้นเลย แล้วก็จะอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็คืออยู่ตรงนี้เสมอแต่ว่าการตัดสินใจแล้วก็อะไรทุก
เออ
ๆ อย่างเนี่ยก็คือต้องต้องถามพี่พลอย ใช่
แต่เหมือนกับมา
เราเราโดนแซวอย่างเงี้ยเราซีเรียสไหมอะไรเงี้ยบางทีแบบ
โอ้ยขำๆไม่เป็นไรเลย
เพราะนั้นเพื่อนทำใช่ไหม
น่าจะ
เหมือนเพื่อนส่งมา
เหมือนส่งส่งกันมาอะไรเงี้ย
แต่ก็เหมือนกับมาสดใสขึ้นใช่ไหมคะ
ก็รู้สึกว่าพี่พลอยสวยขึ้น แล้วก็ดูแบบ ดู happy อะไรเงี้ย คือเขาก็ดูแลตัวเองดี แล้วก็กลับมาออกกำลังกายแบบเป็น routine ของเขาอยู่แล้วอะไรเงี้ย ก็ก็ดีค่ะดีชอบที่เห็นเห็นพี่สาวสดใส แล้วก็แบบดูสวยสะพรั่งขึ้นมา จากจากช่วงก่อนหน้านี้ก็ดูแบบผอมไปหน่อย ตอนนี้ก็ดูแบบอ่ามีมีน้ำมีนวลขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ดูอาอารมณ์สีสันอะไรเงี้ยดูเขา happy ดูไปทางสีไหนดีคะ
ก็ล่าสุดก็เจอก่อนก่อนงานวันเกิดพี่พลอยก็เจองานวันเกิดพี่แมท
อ่า
ก็ดู happy ดีก็ก็มานอนค้างที่บ้านเนี่ยก็ก็ happy ดีไม่มีอะไรอะไรเงี้ยก็ joy ๆก็กินข้าวได้ปกติดู happy อย่างเงี้ยค่ะก็โอเค
เป็นโทนสีสว่างเนาะ
ก็สว่างนะสว่างรู้สึกสว่างอยู่ตอนนี้ก็ดู happy ดี
เสื้อสีชมพูเหรอคะ สีชมพูเหรอคะ
ใช่แต่แต่เรื่อง detail ก็ต้องถามพี่พลอยเอง
อ่า
<laughs> ไม่กล้าตอบแทน
โอเค
<laughs> ค่ะ
โอเคพี่เดียขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
พี่เดียมองตรงนะ
ขอบคุณค่ะ
พี่เดียค่ะ
คะ
ฮะ
จริงๆวันนั้นพี่แมทโชว์
ก็แล้วแต่แล้วแต่นะ
โชว์